สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารดน้ำบุษราคัมด่างกันนะคะ ที่เห็นก็คือน้องเป็นไม้เนื้อเยื่อที่ออกเลี้ยงปกติแล้วนะคะ อันนี้ไซส์นี้เป็นไซส์กระถาง สี่ นิ้วนะคะ อายุประมาณ สอง เดือนครึ่งถึง สาม เดือนนะคะ ถาดนี้จะเป็นถาดที่เราคัดฟอร์มด่างทุกต้นนะคะ ในถาดก็จะมีทั้งด่างเหลืองแล้วก็มิ้นด่างนะคะ นี่นะคะ น้องสมบูรณ์แข็งแรง ระบบรากแข็งแรงดีแล้วนะคะ อันนี้คือเราออกเลี้ยงปกติแล้วนะคะ วันนี้ตอนนี้ประมาณ แปดโมงเช้า เราทำการรดน้ำต้นเจ้าบุษราคัมนะคะ เราจะใช้ฟอกกี้รดแบบที่เห็นเลยนะคะ เป็นละอองน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้